สามวิธีที่ทำให้คุณรวยเร็วขึ้นเป็นสิบเท่า คนที่ต้องการอยากจะรวยเร็วขึ้นสำเร็จเร็วขึ้น คุณต้องมีสามข้อนี้ ข้อที่หนึ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของ mindset หรือความเชื่อ ข้อที่สองคือการ set goal หรือการตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตของตัวเอง ข้อที่สามคือการ up skill หรือ up ความสามารถของตัวเองโดยมีแผนที่ว่าเราจะทำอย่างไร mindset หรือความเชื่อมันเป็นสิ่งที่อยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกของคุณ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่มี mindset หรือมีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการสร้างความสำเร็จหรือเกี่ยวกับเรื่องเงิน มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ พอคุณทำอะไรไปแล้วคุณจะเกิดความไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้ไหมดังนั้นคุณต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่มีความเชื่อในเรื่องที่คุณทำหรือเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองสามารถที่จะเป็นคนคนนั้นได้ หรือคุณสามารถที่จะรวยได้ ถ้าคุณมี mindset หรือมีความเชื่อที่ถูกต้อง มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดไป แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่มี mindset ที่ถูกต้อง หรือมีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องในเรื่องของการสร้างความสำเร็จ หรือการสร้างตัวเองให้เป็นมหาเศรษฐีหรือรวย มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนไปไม่ถึงสิ่งที่คุณต้องการ ดังนั้น ให้คุณเปลี่ยน mindset หรือเปลี่ยนความเชื่อของคุณด้วยการ self talk ถึงเรื่องที่คุณต้องการทุกวันทุกวันเพื่อสร้างให้จิตใต้สำนึกของคุณ มันเกิดการจดจำว่าคุณเป็นคนคนนั้น และคุณสามารถเป็นคนคนนั้นได้ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถที่จะทำอะไร แล้วก็ประสบความสำเร็จโดยการใช้ self talk พูดกับตัวเองทุกวัน พูดซ้ำๆพูดย้ำๆถ้าคุณพูดอย่างนี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ร่างกายของคุณมันจะเกิดการจดจำจิตใต้สำนึกของคุณมันจะเกิดการจดจำและทำให้คุณพร้อมที่จะลงมือและนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จในเรื่องนั้นๆได้ สอง การเซตเป้าหมายหรือการ set goal การที่คุณ set goal ที่ถูกต้องมันจะนำพาคุณไปถึงเป้าหมายหรือความสำเร็จที่คุณต้องการได้เร็วขึ้น ดังนั้นคุณต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่กล้าที่จะตั้งเป้าหมายเป็นสิบเท่าของสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าวันนี้คุณมีรายได้เดือนละแสน ให้คุณตั้งไปเลยว่าคุณต้องการที่จะมีรายได้เดือนละล้าน มันจะนำพาคุณไปสู่การลงมือทำหรือการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นจนคุณสามารถที่จะหารายได้เดือนละล้านได้ ต่อให้มันไปไม่ถึงคุณก็จะสำเร็จใหญ่กว่าที่คุณต้องการ ถ้าวันนี้คุณเซตเป้าหมายได้ถูกต้อง มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น สาม การ up skill หรือกลยุทธ์ที่จะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายของคุณ ถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายว่าคุณต้องการจะมีรายได้เดือนละล้าน คุณต้องดูว่าคุณต้องเรียนรู้อะไรเพิ่ม คุณต้องทำอะไรเพิ่ม คุณต้องพัฒนาทักษะอะไรในตัวคุณเพิ่ม มันจะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายนั้น คุณก็จะไปเรียนรู้ แล้วก็ไปทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในเรื่องนั้น เพื่อทำให้ skill ของคุณทักษะของคุณ เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ แล้วนำพาคุณไปสู่เป้าหมายที่คุณจะสร้างเงินล้านต่อเดือนได้ ดังนั้นถ้าคุณมีสามสิ่งนี้คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่รวยได้เร็วขึ้นเป็นสิบเท่า